คุณและนางรำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโชว์คุณแม่เต้นรำสวยมากเลยนะครับ ขอบคุณครับแหมเหมาะกันอย่างจริงทองกับเพชร ฮะ ทุเรศทุรังสุดๆน่ารักน่ารักขอบคุณที่สร้างความสุขและ enjoy กันนะฮะแต่สงสัยอย่างเดียวคือเพลงเมื่อกี้หน้าลำตรงไหนฮะ ฮะเพลงเมื่อกี้ หน้าลำเจอเนื้อคู่ เช็ดแว่นยังเนี่ย ฮะ เช็ดแล้วใช่ไหมโอเคเพื่อนแต่เพื่อนนะความชอบเพื่อนเราไม่เกี่ยว อ่าฮะ เราไม่ยุ่งดีกว่า แม่ไปไหนแล้วครับแม่อะไรนะ ปากหวานนะฝั่งนั้นนะแหม เป็นเบาหวานใช่ไหม ไม่เป็นนะว่าหวานสวย ขอบคุณครับคุณแม่ก็สวยนะครับขอบคุณครับ เขาเลือกเอาให้ชมใครก็เลือกกันเอง ขอบคุณครับ อะไรนะ โอเคนะลำไปแล้วสบายใจนะ ปลดปล่อยมากอย่าเครียดเยอะชีวิตเรา อันนี้ตาหวาน ครับ หล่อมากเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวครั้งหน้ามาคุณแม่รบกวนซื้อลำโพงคุยกับหนูสักนิดนึงนะ ไกลไปหน่อยนะ มีความสุขโอเคครับจับใจความได้แค่นี้แหละฮะขอบคุณครับ เสียงหลงเลย มีปีนคีย์ตะกี้ด้วย มาเพลงช้ากันหน่อยฮะกับเพลงว่าวครับ
ตอนนี้ได้ 5,200 นะคะ
ขอบคุณครับ
ตากล้องตามทีหลัง 5,200 แล้วนะคะแม่จบเพลงนี้ก็น่าจะเป็น
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ
ข้าวต้มมัดแล้วไหมอ่ะกี่เพลงแล้ววะ
ผิดที่เธอให้ใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน
FC ข้างๆกรี๊ดแรงมาก
แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของเธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอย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  ไม่ได้ทั้งหมดเลย ตัวฉันเป็นมันรอกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูไม่มีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจะ ไม่ ยังช้ำใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีก็เจ็บ ฉันก็ทนไม่ได้ ผิดที่จริงก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแค่ความฝันรอคอยวันแตกสลายสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวว่าว ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ไหลลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เรื่องเจ็บหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีก็เจ็บ ฉันก็ทนไม่ได้ สิ่งที่จริงก็รู้ ตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแค่ความฝันรอคอยวันแตกสลายสายลม ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยนั้นลอยบนความฝันรอคอยวันแตกสลายสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตาย ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยายด้วยนะโอ้โห ยัง90เท่าไหร่นะ99โอ้โห ยังเฟี้ยวอยู่เลย